เอาครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วน เอามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตามตอนแนวทางอาจารย์สายเขมรเด้อพี่น้องเด้อ เอาเป็นจังไดไปรับชมรับฟังนำกันเลขเตารีดครับผม แดงจึงครึ่งงามขนาดเด้อพี่น้องเด้อกับเลขตารางปู่สายเขมร เนาะ ไปรับชมรับฟังนำกันครับ สาม
สามหกห้าแปดหก
สาม
อ่า
สองเน้นไปที่สามหก
อ่า
รับห้าแปด
อื
อืม
ม
สามตัวเน้นไปที่ศูนย์สามหก ศูนย์ห้าแปด เออข้างล่างมันข้างล่างเน้นไปที่ห้าสองกับเก้าห้า
อ่า เอาพี่น้องเนาะมาตามแนวทางจากอาจารย์สายเขมรครับ พี่น้องเนาะมื้อนี้เด้อ
ว่าไปที่อยากความสลากนะว่าเอาเพราะเพราะมันก็จืดยืดร่นก็คือแอดมินบอกบอก
พ่อได้หูงูพึ่งเนาะปู
เพราะเรื่องหูคือบอกอืม
เออคือจากมันมาจากวงในแท้ๆเจ้
อืม
โอ้ยหัวซ่องพี่น้องหัวกองสลาก
อืมหวยเขียนอยู่กับมืออ่ะ ตัวเอาชื่ออ่ะ
อืมเอามาเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผมเนาะ
ลงให้แล้วเนี่ยจะร่างคือจักงวดแล้วจะกี่ถือว่าถือไง
อืม หืม
อืม
โอ้มื้อนั้นมากว่าท่านได้
อืมเอาพี่น้องเบิ่งเอาคักๆเด้อ
บ่คันได้เขียน บ่ได้เขียน
ลุงเอาด้วย รับได้
เอาเห็นบ่
อืมตัวนั้นตัวทำเรื่องตัวนี้ตัวสลับเลยตัว
ตัวสลับ หมายถึง
เอาเบิ่งเอามักเลยงาม
อ้าวเปิดมาแล้วพี่น้อง
เอาพี่น้อง
เอฟ ซี
เห็น
เอาเอามา
เนี่ย
เห็นบ่
มาน้ำกันเขาอยากได้เพิ่งลง
เนี่ย
อ๋อมา
ไป
เออ
ครบเลยบาทนี่มาครบเลยบาทนี่
เอาเต็มตารางด้วยเงี้ยไปบอกไรก็เอาไปจับไว้มันสวย
อ่า เปิด เปิดเผยแล้วมาแล้วพี่น้อง
อืม
อื
อ่าถามหากันหลายแล้ว
ม
อืม
เนาะ
อืม
เลขตารางเนาะเลขซ่อง เลขอ่าไม่มาด้วยกัน
อืม
เนาะ เอาพี่น้องพี่เต๋อ
นี่ เมื่ออยากลงให้ชื่อเอาหัวผ้าไว้
ฮะ
มันเขาเน่า
ฮะ เอาเป็นได้ก็จ้ะ
ฮะ
เป็นได้ก็
หกพางเลยอยู่นี่นะ
งวดก้อนฮะ
ครับ
สี่หนึ่งเจ็ด นี่ก็สี่สี่ห้า
โอ
มันนี่คือ้เต็มเป๋ามันต่อไปเลย
ชุดเต็มเลย
เต็ม บ่รู้หรอกนอกจากว่าสิเขียนให้รู้กันอ่ะ
อ
นอกืจากว่าสิลงบ่ลงเขาอ่ะ
ม ในสูตรในตารางเนาะ
อืม
มีสามมีแปดมีเก้า
อ่าเลขตารางพี่น้องเห็นคักบ่
มีสองมีห้ามีหก
ตัวนี้จับเป็นคู่แล้ว
วัน
จับเป็นคู่แล้วตรงตรง
ฮะ ตัวนี้จับคู่ให้พร้อม
อ่าเลขซ่องห้าหมื่น
จับแล้ว คือตรงตรงไม่ต้องกลับทางผู้ทุนหลายก็กลับได้ซื้อเลขเล่ามือว่างนี่
อืม
สองเก้าร่างออกเก้าสอง
อืมกลับไปเจ้
อืม
<laughs>
เอาพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นชัดบ่
อ่าในไลฟ์สดชัดไหม
เห็นบ่ ซ่องห้าหมื่นออกมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าดวนดวน
อืม
แถวบนแถวบนครับผมเห็นบ่
อืม
เก้าแปดสามแถวบนเนาะ
อืม
เอาแถวล่างสองห้าหก
อืม
อืม
หลักร้อยมีศูนย์ แล้วก็ห้า
อืม
อ่า
อืม
วิ่งบนวิ่ง วิ่งสามวิ่งห้าบ่อาจารย์
อืม
ฮึจังไดจังซั่น
บนล่างว่าเออแล้วข้างล่าง
บน
ฮะ
วิ่งหากับสอง
เอาล่างวิ่งห้า
โอ้ทั้งอันนั้นเป็นบน
วิ่งห้ากับสอง
วิ่งสอง
บนวิ่งสามห้าแปดหกหกแปด
อืม ครับผม
จับวิ่งคูลงไปให้เลยห้าแปดหกสามเห็นไหม
อืม
อืม อืมอืม จับวิ่งคูเนาะ บ่ต้องไปจับมัน
เอา
คันพูเงินหลายก็จับเอาเลย
คันบ่เห็นกะแอดมินสิโอ้สุฟังได้พี่น้องเด้อ
อืม
มีสามหกบนได้พี่น้องเด้อสามหกมีห้าแปด
จดเอา
อืม
มีหกสอง เลขสามตัว มีศูนย์สามหก ศูนย์ห้าแปด
อืม
โอ้
ล่างวิ่งสอง
หมายถึงว่าหลักร้อยเพิ่นเป็นหาก็ได้มหาเฮง
อ่าเป็นศูนย์ก็ได้
หรือว่าผู้ใดที่มักหา
อืม
เออเป็นศูนย์กับหาไผมักหาเอาหามาใส่
อ่า
แม่
ห้า
อ่า
ห้าสามหกแบบนี้นะ
สามหก
ครับผม
ห้าห้าแปดเลย
โอ้
แต่ว่าล่างได้พี่น้องได้ไปหาลอตเตอรี่ไว้เด้อ
ด่วนด่วน
อืม
ห้าสอง
อืม
เก้าห้า
อืม
แล้วก็ห้าเก้า
อืมพิเศษสองตัวนี้มัน
อ้าว
ปัญญา เอฟ ซี ลืม
ย่าน เอฟ ซี บ่กลับ
อ่าได้กลับหาอืม
ได้กลับไว้ให้
อืมได้กลับหาคือ
แต่ว่าตัวเด่นๆตัวก็คือห้าสอง
ตรงตรง
อ่าเก้าห้าได้พี่น้องเด้อ
อืม
อืม เอาเปิดเผยมาแล้ว เนาะโค้งสุดท้ายแล้ว
อืม
อืม
ถ่ากันหลายโทรมาเรียกตารางเหรอเออ
อ่าอ่า เลข
อ่า
เดี๋ยวสิลงให้ดอก
ตารางมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเห็นชัดบ่
อ่าเลขตาราง
หวยที่ไม่มาด้วยกันก็อย่าเชื่อเด้อเป็นเพียงแค่มึกแค่ปลายปากกา
อืม อ
อืมื
ม
มันเป็นเลขสูตรคำนวณนะคะเนาะ
อ่าเป็นสูตรคำนวณ
รอเดี๋ยวลงใหม่
อืม ว่า
อันนี้ก็
อืม
เดี๋ยวอัดคลิปดูเด้อ
อันนี้ อันนี้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็เป็นเลขอ่า เลขสถิติเนาะสถิติของอาจารย์เพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดไว้
อืม อ่า
เนาะ อ่า
เลขตารางไม่เห็นเข้าเลยงวดที่แล้วบัวลงไหนคือเนี่ย
ครับผม
อืม
อืม
เอาสำหรับงวดนี้มีตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่าที่มาด้วยกันบ่
น่าจะไม่มาด้วยกันเด้อ
อืม
เจ้าอุ่น
อันได้ก็
สามแปดเก้าน่าจะไม่มาด้วยกัน
โอ้ชุดบนแถวบนเพิ่นมาสิบ่มานํกัน
อืม อืมเครื่องของตัวหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งศูนย์แปดจังสี่
หนึ่งศูนย์แปดไม่มาด้วยกัน
ครับ
หนึ่งศูนย์แปดไม่มาด้วยกันหก
อืม
ศูนย์เก้าไม่มาด้วยกัน
อืม
แปดเอ้ยสามแปดเก้าไม่มาด้วยกันคือเขาวิ่งลงไปเลย
โอ้ครับผม
อ๋อ
แต่ก็จะเชื่อผู้ใดมักอะไรก็ซื้อไปสามเก้าเขากันเอา
โอ
สามเก้า
เจ้าผู้มัก
้ อ
อือกมือขึ้นนี่
ม
อืม
เอา
สาม
ออกแล้วสามเก้ากับสองสะสองเก้า
พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นชัดบ่
สาวเล่า
สาวลาว
อืม
เอา
นำตัวห้องสองเก้าโอ้ยว่าเก้าสองที่หัวเลยว่ะ
<laughs> อืม เอาพิจารณาเบิ่งได้อพี่น้องเด้อให้เป็นแนวทางครับผมเนาะก็มาแล้วลองวิ่นเอาอยู่ในนี้แหละเนาะ ก็เห็นสถิติบ่เนาะ อ่าเห็นสถิติบ่พี่น้องขั้นตรงใจกัน เนาะก็ ใส่เอาแต่ว่าขั้นบ่อยากปวดสมอง
อ่าง่ายว่าตั้งพี่ซ่อม
ก็คือ คือคือง่ายอยู่เอ่ออยู่อยู่ชุดนี้
เอาตรงๆเลยนะ
อ่าตรงๆเลย
อืม
อ่าชุดตารางชุดซ่องหาหมื่น
อืม
อ่า ซ่องรับวงใน
อืม
อืม
อ่า
ร่วมกันแล้วเป็นตัวนี้
อ่า ก็คือเน้นๆกับสามหก ห้าแปด เนาะพี่น้อง สามตัวกับศูนย์สามหก ศูนย์ห้าแปด เนาะ เข้าใจกันบ่
อืม
เดี๋ยวแนวทางล่างกะ ห้าสองเน้นห้าสองนะพี่น้องเด้อห้าสอง และก็เก้าห้า กัน ห้าเก้า
ในใจเนี่ยว่ามันหาพุ่นแหล้วบ่ฮอดล้านเปอร์เซ็นต์นี่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือเก่าหั่นน่ะ
อืม
หามา
ห้าล่างเลย
ล้านบ่ฮอดล้านบ่ฮอดล้าน
ล่าง อ๋อ ล่างล่าง
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ล่างหรือบนก็พอพี่
เอ่ อ หามาบนมาล่างบ่อาจารย์
ประมาณนั้นน่ะ
คิดว่า
อืม
คิดว่าซื่อๆ
อืมเอาก็บ่แน่ได้ศูนย์กับบนล่างหนึ่งกับบนล่างมาหันก็ได้
อืม
อืม
เนาะ
เนาะ
อืม
นี่เนาะ
มันบางน้ำกันหลายเลยเด้
หนึ่งกับหนึ่งบนหนึ่งล่างเด้
อืม
อ่า
เนี่ย หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งมาแม่นบ่
ครับผมแมน
อืมแล้วก็ศูนย์ห้า
อืมอืม
ห้าสามแม่นบ่
อ่าหา
อ่ามันมาฮะ
อืม
ก็แน่นอนบ่ได้ดอก
ครับผม
วางฉลากเอาใช้ดุลพินิจพิจารณา
อันอันอันนี้อันอัน ไม่มาด้วยกัน
บ่มานำกัน
อันนี้เรียกไม่มาด้วยกัน
อืม บ่มานำกันผมแต่ผู้ที่ซื้อ
ครับผม เพราะว่าเตือนแล้ว
เตือนแล้ว
เนาะอ่า
เตือนแล้วเด้
ไปเอ่อเห็นเนาะพี่น้องเด้อกะขั้นเห็นชุดนี่ไม่มาด้วยกันกะ อ่า
เดี๋ยวเขาเจ้าก็ไปนำนี่ละกันหลายอยู่เนี่ยก็ไปซื้อบ่ก็บ่เป็นหยัง
โอ้หกเก้าทีเดียว
ก็บ่รู้จักนำ
หกเก้าเก้าสอง
จากข่าวมันออก อืม
อืมมันก็ตรงเลขตารางตัวนี้ปู
หืม
อืม
ตัวเมื่อกี้นี่ตัวปูสี่
ได้
นี่แหละก็ตรงกับเลขตาราง
ตรง
นี่เด้ตัวชุดสรุปมันน่ะเห็นบ่
อ่า
<laughs> สุด
นี่ชุดเด็ดชุดเด็ดชุดชุดอยู่กลาง
นี่ชุดชุดสรุปเลยเนี่ย
อ่า คือ
สรุปแล้ว
ครับผม
นี่สิวงกลมให้อีก
อ
ๆวงกลมไปอีกมันว่า
ืมวงกลมเน้นๆ
เน้นๆเลย
จังๆนะอาจารย์
อ่าเอฟ ซี รอ
อ่า
อยู่ในไลฟ์สดชัดไหมเราอยู่กับปูเขมรนะคะพี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เอา
ไปแล้วค่ะคุณกระดาษ
เดี๋ยววงกลม
สีวงกลมจากบาทเกินหุ่นหวยไรเป็นว่า
รอติดตามกันกัน รอวงกลม
เป้าไปยิบเอาเงินล้าน
อืม
เข้าใจกันยากอยู่
เข้าใจกัน
เอาเฮ้
เน้นตัวไหนก็สิเน้นแต่ตัวเน้นเจ้าของมักส่วนตัวนี่แหละ
อืม อืมใส่สีลงไปน้ำฟอมเนาะค่ะเนาะ
อื มก็คือมักส่วนตัวเนาะอ่าหรือว่าพ่อแม่พี่น้องเห็นอ่าตัวอยู่ในนี้คือสิมักคนละตัวกับอาจารย์กันแล้วแต่นะครับเด้อเนาะให้เป็นเพียงแนวทางเนาะ
หนึ่งสองสามวงห้าตัวโอ้
อืม
ครับผม
ยคันสิวงก็เต็มเบิดอยู่ตัวน่ะเอา
มักคักเพิ่นว่า
อืม
อืมเอาแต่ตัวเจ้าของมักนี่ล่ะ
เอาแต่
อ่า
อันวงกลมนี่หมายถึงว่าส่วนโตเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
อืมส่วนตัว
ส่วนโตเป็นเลขสูตรนะคะ
อ่า
อืม
เป็นจุดพิเศษให้
อืม
อ่าอ่า
ชัดไหมครับผม
อ่าเดี๋ยวจะอาจารย์จะลงมาข้างล่างอ่ะ
บ่ออกตัวนี้ก็ออกตัวใหม่เท่านั้นล่ะเอ้า
อื
ทิ้งเป๊ะลงมาแล้วบาดนี้
ม
อ่า
ส่วนในแต่ล่างเต็มเบิดแต่ว่าเอาอยู่ซุ่มจับคู่เนี่ย
โอ้เน้นเน้นมาแล้ว
เอาวงกลมแล้วพี่น้อง
ล่าง
อืม
โอ้
วงกลม
โอ้ ตัวนี้บ่โอ้ แอดเห็นแล้วนี่
อืม
เออนี่
อืม
อืม
มักน้ำยุบบาท
อืม
ยังว่า
<laughs> เอาพิจารณามึงเนาะค่ะเนาะ
ฝันคือจังสิถือเลขใหญ่นี่ฝันก็คือจังฝันฝันได้หลายขึ้น
เอ้าไปยังไงค่ะ
ฟันอยุ่นมากัน
อืมฝันว่ามันคือจังถือถือตัวเน้นพร้อมจังสิเน้นตัวใดมันเน้นห้าสองห้าแปดหกสามสามหก
อาจารย์นี่มีแต่มือผุ่นแต่มือแก็บมา
มันขึ้นอย่างนี้มาฝันอีกที่มันขึ้นเนี่ยก็ยัง
โอ้
เอามาแตะตองหวดเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าไงกว่า
เอาครับผมเนาะสรุปก็คือเอ่อสามหกเด้อพี่น้องเด้อเด่นบนอ่าสองเด่นล่างครับผมเนาะแล้วก็มีเอ่อเลขอ่าเตารีดที่อาจารย์เพิ่นเอาไปสวดเด้อพี่น้องเด้อได้ตรงกันคักคักครับผมบนเป็นสามหกเด้อพี่น้องแต่ว่าล่างอาจจะเป็นหนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเอาพิจารณาเบิ่งก็คือเน้นๆอ่าสามตัวศูนย์สามหกเนาะแล้วก็ห้าแปดศูนย์ห้าแปดแล้วก็ห้าสองเน้นห้าสองล่างเม็ดเดียวสวัสดีครับ